เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIR ME KEB นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมสร้างบ้านนะครับสู้ผีนั่นเองนะครับหรือว่าสร้างฐานทัพทหารนะครับเพื่อต่อกรกับฝูงซอมบี้นะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองเอาละในเกมนี้เนี่ยคือว่าปัจจัยของเราเนี่ยเราก็ต้องสร้าง ฐานทัพของเรานะครับและต้องสร้างกองกำลังทหารนะครับมาต่อสู้กับซอมบี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในโหมดหนึ่งคนกันเลยดีกว่านะถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนออกนะครับไอสิ่งที่สร้างมากับเพื่อนมามันก็จะหายนะสำหรับของเพื่อนนะมันจะทำให้เราซวยเว้ยแล้วก็เล่นคนเดียวก่อนละกัน มาครับเรามา New World กันนะครับเราจะเล่นเป็นโหมด normal ไหม เล่นบนโหมด normal ครับแล้วก็เป็น แบบที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตเลือกที่ก่อนแล้วกันนะครับ คือว่าไอที่ตั้งของ base camp เราเนี่ยมันมีผลต่อการที่ซอมบี้มันจะบุกมาด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งในที่ราบเนี่ยซอมบี้มันมีโอกาสที่จะ บุกมาเป็นระนาบเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราตั้งอยู่ในที่สูงเนี่ย โอกาสที่ซอมบี้จะบุกมามันก็ ยากนะครับคือว่าเราสกัดได้ดีกว่านั่นเอง มันมีเสียงเพลงอ่ะแล้วผมทำไงดีล่ะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับตอนนี้ มีปัญหาละ map โหลดอยู่ ยิง map ยังโหลดไม่เสร็จเลย โอ้โหสร้างวันนี้นี่สบายจัดเลยครับ ตรงนี้ดีกว่าครับมีที่โล่งนะนี่ไง เป็นหลุมเป็นอะไรนะครับ ป้องกันซอมบี้ได้อยู่พร้อมแล้วก็ตั้งเลยครับ นี่ เอาล่ะดูซิซอมบี้บุกมาจากฝั่งไหนเอ้า มาจากฝั่งนี้ครับ นี่นะโซนบริเวณที่ซอมบี้จะเกิดมาก็คือตรงนี้เลย โอ้โหเป็นเหวเป็นอะไรด้วยและเราก็ต้องรับจ้าง Survival นะครับมาเป็นขี้ข้าเรานั่นเอง มาเลย เพราะเป็นขี้ข้าผมแล้วก็ จัดมา วันที่1 Stop Music ไปก่อนนะครับ ติดลิขสิทธิ์ นี่ครับเราต้องสร้างของนะเป็นฟาร์มนะเพื่อ หาข้าวครับยังชีพให้กับผู้รอดชีวิตของเรานะครับแล้วนี่ก็เป็น คนเมืองนะครับหาแร่นะ ขุดตรงนี้เลยไหมล่ะซอมบี้จะได้ไม่บุกมา อู้นู่นมี survivor ตรงนั้นครับเห็นไหม survivor มันจะปรากฏตาม map นะครับให้เราไป tame นั่นเอง เดี๋ยวเราให้ NPC มันเดินมาทำเหมืองตรงนี้แล้วกันครับ มีฐานมีอะไรด้วยนะ นี่แล้วเราก็สร้างให้มันครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมาทำงานตรงนี้เอง นี่สร้างมาแล้วก็จ้างมาครับเป็น miner นะหนึ่งตัว มาเลยเรียกเป็นตัวเลยครับ มาไหม เดี๋ยวก็มา อ่ะเดี๋ยวเราไปจ้างไอ้ตัวนู้นอีกตัวหนึ่งครับเอามาเป็นยามเฝ้าบ้านให้เราก่อน เฮ้ยตังเหลือ7อ่ะทำไงดีวะ เฮ้ยตรงนี้มีถ่านครับเก็บไปด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปเผาเหล็กนะครับมันเผาเองนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องวิจัยในส่วนของเตาเผานะ เก็บมาเลย พี่ไปอยู่กับผมไหมพี่ไม่มีข้าวให้นะอดทนไปก่อน ตกลงนะเอาเป็นว่าตกลงกันแล้วครับไม่ต้องถามมาก Let's go มาพี่ตามผมเลย ต้นไม้แล้วก็ขุดได้นะครับเอามาเป็นวัสดุมาเป็นอะไรพวกนั้นนะ มีเงินด้วยนี่หว่าลืมเลย นี่มีไหมโอเคได้เป็นเงินครับ ต้นไม้เล็ก เก็บของโอเคเกมนี้มันมีระบบเงินนะครับเพื่อที่เราจะซื้อเป็นของต่างๆเป็นพวกปืนอะไรพวกนั้นอ่ะอุ้ยมี NPC มา มี NPC มา พี่มาอยู่ผมเลย นี่ครับต้องใช้ตังค์50เพื่อใช้เป็น ตัวหอก แล้วก็ตัวปลาหอกครับแล้วก็มีหนามด้วยนะแต่ว่าเราก็ต้องมี NPC ตามจำนวนด้วยนะครับในการที่เราจะวาง NPC เป็นกาดๆไปเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวสร้างที่ยืนให้ก่อนครับ คุณต้องมีจุดยืนในสังคมครับ ก็คือโคตรเป๊ะ แล้วก็เฮ้ยเราเมื่อกี้เรามีอีกตัวใช่ไหม นี่ไงไปขุดเหมืองเลยครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วยังไม่พร้อมหรอก จริงๆเวฟมันมีไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราอยู่ในวันที่1นั่นเองเราจะคอยสร้างอารยธรรมไปเรื่อยๆครับเอาขยันขันแข็งทำงานเข้าเร็ว เอาอย่าเพิ่งพักกลางวันดิอย่าเพิ่งพักกลางวันอย่าเพิ่งพักกลางวัน ทำงานก่อน เดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรกินนะ จะหักเงินเดือนเลยนี่มาอู้งานให้ผมดูนี่มีซอมบี้ตัวหนึ่งหลุด QC มาเหรอหลุด QC มาเหรออื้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 อ ไอ อื้ออื้ออื้อ ห้ามหลุด QC อุ้ยตัวนี้เหล็กใช่ปะ อันนี้เหล็กครับ สีจะเป็นงี้เลยนะ นี่ได้ก้อนเหล็กมา เอาไปครับเป็น เป็นเหล็กนั่นแหละ อันนี้ก็เบอร์รี่ก็เก็บมาได้ครับ ใกล้มืดแล้วว่าอีก1 นาทีว่าใกล้มืดแล้วทำไงดีล่ะทำไงดีล่ะขุดไปนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ดิไม่เพื่อนไอ้พวกแกเป็นแค่แรงงานของฉันนะครับโอ้โหค่ำนี้กำลังมาถึงแล้ว ผมอยากได้ ลูกกระจอกเพิ่มว่ะคนงานอยู่ไหนผมต้องการคนงานเพิ่มตัวนี้มีคนงานไหมไม่มี ไอ้นี่ซอมบี้ QC เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย ต้องการคนงานเพิ่มไม่มีคนงานครับแย่แล้ว มา คนหอกคนหนึ่งแล้วกันครับคอยกันบ้าน มันก็จะดึงNPC เรามาจากตรงนู้นนะครับ คนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย NPC นู้น พี่เดินมาหาผมหน่อย พี่ครับ พี่ครับ มาเป็นลูกกระจอกผมหน่อย ผมต้องการคนงานอะไรพี่ พี่มาอยู่กับผมพี่สบายใจกว่าเยอะเลยนะ อุ้ยอุ้ยคนงานเต็มเลยตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มีสองอัตรา สองอัตราพี่ รับจ้างพนักงานหญิงพนักงานชาย ยังรวน เงินเดือนเป็นองุ่นแล้วกันนะครับจ้างเลยครับผม ไปเดินกลับบ้าน เวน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 แล้วก็เกมนี้ NPC ค่อนข้างจะฉลาดนะผมเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะ สำหรับใครจะเล่นเกมนี้นะ ค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆเลย ถ้าเราไม่ต่อบล็อกให้มันก็ไปไม่ได้อะ มาหนึ่งวิหนึ่งวิสุดท้าย เอาแล้วครับ ตอนนี้มีทหารอยู่4คนกันบ้าน Enemy sighted โอ้ มาเร็ว นู่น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 โอ้โอ้โอ้พี่จ๋าหนูกลัว ปิดไฟให้มันหน่อยดิ ไฟ50 บาท อันนี้ก็ต้องการพลังงาน มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อุ้ยอุ้ยจูอุ้ย โอ้โหเสียบขนาดนั้นเลยโอ้โหเสียบขนาดนั้นเลยโอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้โห ลุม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 ช่วยด้วยช่วยด้วยยิงยิงยิง ติดไฟเพิ่มความสว่างเลยครับ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาแล้วมันรอบโจมตีมันรอบโจมตีพี่ยิงดิ แล้วไอ้เกมนี้มันสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับ นี่โจมตีได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มาแล้วเอาดิเอาดินั่นแหละนั่นแหละอย่าไปให้ตีฐานอย่ามันตีฐาน เอาดิ มาแล้วมาแล้วไปอย่าง เอ้า แล้วอีกตัวอยู่ไหนแล้วมันมาเดินติดตรงนี้เนี่ยอีกตัวอยู่ไหนมาแล้ว ยิงดิพี่ยิงดิพี่ ทำงานได้ดีมากเดี๋ยวผมขึ้นเงินเดือนให้ เรียบร้อยครับสมิธตัวสุดท้าย ผ่านได้หนึ่งต่อคุณสามารถเอาชีวิตรอดได้คืนแรกนะครับแล้วมันก็ให้อาหารขึ้นมาด้วยนะครับอุ้ยเรามีอาหารเหลืออยู่412ชิ้นนะครับแสดงว่ามีจำกัด มันบอกให้เลือกของในหนึ่งอย่างผมเอาตังค์แล้วกัน แมวโซเวเบอร์ครับ แล้วก็เลิกจ่ายพวกนี้ด้วยโคตรจะฉลาดเลยไม่ไหวละเห็นไหมมันจะเดินติดด้วย เลิกจ้างไปก่อนครับแล้วก็ไปเป็นแรงงานทาสผมไม่หมด ไป let's go วู้ ไปขุดเหมือง ไปเลยไปเลย ดีมาก เลิกจ้างเลยไหมนะ ดูดิ เลิกจ้างก่อน โอเค ไอตัวนี้ แล้วผมต้องเสียตังค์เอามันออกมาเนี่ยนะ โอเค แล้วก็เลิกจ้าง คุณมึง ปิดเลยงั้นน่ะ เรียบร้อยครับปิดตาย ไม่ลงแล้ว แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวอัปเกรดครับ โอ้อัปเกรดอะไรดี iron smelting ไม่มีตังค์ครับ มีเหล็กอยู่5ชิ้นด้วย เราอันนี้ดีกว่า เรียนรู้ในส่วนของปืนพกดีกว่าไหม ปืนพกดีกว่าครับ แล้วก็ตอนนี้ limit มันเต็มแล้วเว้ย เราก็ต้องเพิ่ม limit ด้วยการซื้อตัวอย่าง มาครับ นี่วางไปเลย เพิ่มเป็น1คนก็ไอ้นี่เลยแล้วกัน เป็นเหยื่อรายต่อไป <laughs> เป็นเหยื่อ ต้องการนี่เราวิจัยได้แล้วครับ การ์ด100 บาท เอามาเป็นพลปืน คอยดูฝั่งนี้ครับ ปึ๊บหมุนมาเปี้ยงนี่ ว้าว มีหน่วยระยะไกล2อัตรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ